สวัสดีค่ะ โค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จค่ะ แห่งแบรนด์ปนันชิตาทีม 168 แล้ววันนี้ค่ะเป็นวันนี้ กระแสกาแฟแม่เป้ยคือปังมากดังมากนะคะ เป็นเอสชัวกาแฟที่ทำให้ใครหลายคนรอคอยอยู่ตอนนี้นะอ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ คุยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับมนนะคะอ่ะสำหรับตัวกาแฟหลายๆคนถ้าเคยรู้จักเคยทานแล้วจะรู้ว่ากาแฟของปนันชิตายืนหนึ่งมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ แล้ววันนี้มนจะมาบอกว่าตัวกาแฟของปนันชิตามีอะไรบ้างมาเลยค่ะ ตัวแรกกันเลยนะคะ ฟึบ นี่เลยค่ะ เรามาทำความรู้จักปนันชิตาคอฟฟี่กันเลยค่ะ ว่ากาแฟปนันชิตาคอฟฟี่มีอะไรบ้าง นี่เลยกาแฟปนันชิตามีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะณปัจจุบันวันนี้นะคะ มีสูตร original นะคะ มีสูตร Double S นะคะ มีสูตรกาแฟ XS แล้ว News ค่ะ ตัวล่าสุดที่กำลังจะมาในเดือนหน้านะคะ ก็คือ เอส ชัวร์ คอฟฟี่ ค่ะ โอ้โห จะต้องบอกว่ากาแฟทุกตัวของแบรนด์ปนันชิตาขึ้นชื่อเรื่องความอร่อย และเรื่องผลลัพธ์นี่ต้องบอกว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนอ่ะไปทำความรู้จักกันแต่ละตัวเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวสูตรแรกนะคะ กาแฟปนันชิตาสูตร original มนจะต้องบอกว่าสูตรนี้เป็นกาแฟยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็คงมาเข้าปีที่ 7 แล้ว ยอดขายดี 6 ปีซ้อนที่ผ่านมานะคะ วันนี้พุ่งสู่ปีที่ 7 มาพร้อมกับการเปิดตัวกันเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมหอมหวานนัวมันมากๆ เป็นครีมเทียมที่ทำจากพืช คนที่ไม่ทานกาแฟก็ทานได้เพราะเขามีคาเฟอีนที่ต่ำนะคะ และ 60 แคลอรี่เท่านั้นเอง ไม่มีน้ำตาล no sugar 100% นะคะ ไม่มีไขมันทรานส์และก็ไม่มีคอเลสเตอรอลเลยค่ะ ราคา 1 กล่องอยู่ที่ 245 บาท อย่าเพิ่งจบดูจบตรงนี้นะคะ มนจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นให้อีกด้วยนะคะ ว่าซื้อโปรโมชั่นจะได้ราคาส่วนลดขนาดไหน ต่อไปค่ะ มาทำความรู้จักกับ Double S Coffee Collagen นะคะ เป็นคอลลาเจนคูณ 3 เลย มีสูตรเพิ่มคอลลาเจนถึง 3 ตัว รสชาติแบบหอม หวาน นัว มัน เป็นครีมเทียมที่ทำจากถั่วเหลืองนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกข้อเข่าผมและเล็บโอ้ยต้องบอกว่าตัวนี้กินแล้วหน้าเด้งดึงเลย รอยตีนกงรินตีนกานี่ก็คือจะตื้นขึ้นร่องน้ำหมากก็คือดีขึ้นเลยค่ะ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้แลดูอ่อนเยาว์อีกด้วยนะคะ 60 แคลอรี่ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์และไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ต่อไปค่ะมาทำความรู้จักกับกาแฟปนันชิตา XS กันนะคะ เป็นสูตรเพิ่มการเผาผลาญถึง 3 เท่าค่ะ รสชาติหอม เข้ม หอมมันมากๆรสชาติแบบกาแฟสดเลยชงทีหอมไป3บ้าน8บ้านเลยค่ะเป็นครีมเทียมทำจากถั่วเหลืองและอัลมอนด์นะคะเร่งการเผาผลาญไขมันเก่าลดระดับคอเลสเตอรอลและ60แคลอรี่เช่นเดียวกัน no sugar ค่ะ no ไขมันค่ะ no cholesterol ค่ะอร่อยมากมนบอกว่าใครที่ชอบความเข้มข้นของกาแฟนะคะตัวนี้ตอบโจทย์เพราะตัวนี้เข้มกาแฟและลดความหวานลงราคา1กล่อง290บาทค่ะ ทีนี้มาถึง New River ค่ะ เอส ชัวร์ คอฟฟี่ เป็นสูตรลดเร่งด่วนนี่ค่ะมีพี่เป้ยปานวาดนะคะอยู่หน้ากล่องนี่ต้องบอกว่าเป็นพี่เป้ยนะคะมาทำด้วยกันกับคุณหน่อยปนันชิตาเลยรสชาติกาแฟสดกลมกล่อมและที่สำคัญตัวนี้ไฮไลท์เลยค่ะขีดเส้นใต้สองเส้นเลยว่าใช้หล่อฮังก้วยทดแทนความหวานเพราะฉะนั้นปลอดภัย 100% เลยนะคะมีแอลคาร์นิทีนสูงที่ช่วยเร่ง burn ค่ะมีสารสกัดจากส้มซัตสึมะนะคะที่ช่วยลดไขมันหน้าท้องสะสมและที่สำคัญจะมีชาสีม่วงด้วยนะคะที่จะไปช่วยเร่ง burn เร่งการเผาผลาญให้กับร่างกายของเราอีกด้วยราคา1กล่อง290บาทค่ะ ทีนี้เรามาดูถึงโปรโมชั่นกันนะคะโปรโมชั่นว้าวๆตอนนี้ลูกค้าขาฟังมนให้ดีโปรโมชั่นนี้คุณสามารถทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดโค้ชมนตอนนี้ได้เลยนะคะโปรโมชั่นสูตร original ค่ะซื้อ1กล่อง245บาทแต่ถ้าซื้อ3กล่องนะคะ675บาทเท่านั้นถ้าซื้อ5กล่องเหลือ 1,099 บาทซื้อ6กล่อง 1,290 และซื้อ10กล่องเอาไปได้ 2,000 บาทค่ะคือถูกมากๆและก็กินได้ผลดีมากๆค่ะทุกตัวมนต้องบอกว่ากาแฟของปนันชิตาทุกตัวนะคะกินดีอร่อยและที่สุดคือผลลัพธ์ที่ได้แบบ burn ตัวเล็กลงหน้าเด็กลงแน่นอนค่ะ ต่อไปโปรโมชั่นของ Double S Coffee นะคะ Double S Coffee 6 กล่องราคา 1,599 บาทเดี๋ยวเราส่งฟรีให้เลยนะคะเราหั่นจากราคาปกติ 1,740 บาทต้องบอกว่าตัวนี้หอมหวานนัวมันจริงๆมนกินแล้วยังติดใจเลยชง2ซองแล้วใส่น้ำแข็งนี่คืออร่อยเหาะกันไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะโปรโมชั่นของปนันชิตา Coffee XS ที่มีน้องอิงฟ้าอยู่หน้ากล่องนะคะ1กล่อง290 บาทถ้าซื้อ3กล่องนะคะเหลือเพียง599 บาท6กล่อง 1,150 บาทจับหารกันนะ1ซองแค่10กว่าบาทเท่านั้นเองถ้าคุณไปซื้อกาแฟรถเข็นอาเจกอาแปะทั้งหลายนะแก้วหนึ่งมี 35-40 นะแต่อันนี้เปลี่ยนจากกาแฟที่เสียสุขภาพมาเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพในราคาเบาๆแค่ซองละ10กว่าบาทเท่านั้นเองมนจะต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆกับสิ่งที่คุณจะได้ไปนะคะตอบโจทย์ลูกค้าที่อยาก ตัว SS แบบนี้นะคะอ่ะสุดท้ายค่ะเรามาดูโปรเปิดตัวของ เอส ชัวร์ คอฟฟี่ ที่มีพี่เป้ยปานวาดอยู่ตรงนี้นะคะโปรพิเศษก่อนเปิดตัวถ้าสั่งจองตอนนี้คุณสามารถสั่งจองให้กับทุกคนที่แชร์ไลฟ์สดมนตอนนี้เลยค่ะตัวแทนที่แชร์ไลฟ์สดมนตอนนี้ทุกคนพร้อมเลยค่ะมีสินค้าที่จะเสิร์ฟคุณในเดือนหน้านะคะสินค้าเรามากลางเดือนหน้าค่ะลูกค้าสามารถสั่งจองได้ในราคา3กล่องเพียง790 บาทนะคะจากราคาปกติ870 บาทมนจะต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ1กล่องมีทั้งหมด10ซองค่ะและ60แคลอรี่เท่านั้นมีสารสกัดจากส้มซัตสึมะนะคะที่ช่วยไปเผาผลาญไขมันในหน้าท้องของคุณนะคะมนบอกว่าตัวนี้เด็ดมากจะทำให้คุณคุมหิวนะคะอิ่มนานและลดทานจุกจิกช่วยเผาผลาญเปลี่ยนไขมันให้กลายเป็นกล้ามเนื้อคุณอยากจะแบบว่าโหกระชับสัดส่วนตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะลูกค้านะคะมนขอบอกเลยว่า กาแฟทุกตัวของแบรนด์ปนันชิตาเรื่องผลลัพธ์เลิศที่สุด โอ้ SS กันเลยแบบนี้และสามารถทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดของโค้ชมนนะคะเพื่อรับโปรและข้อเสนอที่ดีตามกาแฟชนิดที่คุณอยากกินได้เลยเดี๋ยวไลฟ์นี้นะคะ มนฝากไว้เท่านี้ไลฟ์หน้ามนเอาอะไรมาฝากอีกโปรเด็ดแค่ไหนอีกติดตามกันนะคะวันนี้มนไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย